อ่าพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวสลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับลูกไก่นะครับเป็นการอัปเดตเด้อครับพี่น้องนะ มื้อนี้นะครับเป็นลูกไก่ไข่ครับพี่น้องครับโอ้มาเบิ่งกันครับไกลๆนะครับโอ้กำลังออกใหม่สดๆร้อนๆก็มีครับพี่น้องครับ ครับ อ่ามื้อนี้เราจะมาเว้าถึงเรื่อง การไก่ไข่นะครับที่เรา ผสมแล้วก็หลายคนอาจจะมีความคิดในใจว่าถ้าเราเพาะเองได้มันสิดีบ่นอจังซี่นะครับจังบ่ได้ซื้อเขาเพิ่นว่านะครับมื้อนี้บ่าวสลามจะมาแชร์ความรู้แล้วก็เป็นแนวทางนะครับประสบการณ์ให้พี่น้องนะครับ ได้เป็น แนวทางนะครับว่าดีหรือบ่ดีหรือว่ามันให้ ให้ผลเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะจังบ่ได้เสียเวลานะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับพี่น้อง โอ้พัฒนาการสุดถือว่าสุดยอดครับพี่น้อง บ่ได้เป็นพิกงพิการนะครับออกมาก็ อ่า แข็งแรงดีนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเอื้อยอ้ายเขาเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวสลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวสลามจะมาอัปเดตนะครับที่บ่าวสลามเอาไก่พันธุ์ไข่นะครับมาผสมแล้วก็ได้มีลูกกระเจี๊ยบเขาออกมานะครับตอนนี้อายุได้หนึ่งเดือนครับ อ่าสติง่ายกับเดือนกว่าแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวสลามจะมาเว้าแล้วก็ จะมาแชร์ความรู้นะครับพี่น้อง ว่าเป็นจังไดมาจังไดนะครับอ่าที่เราเห็นอยู่นี่นะครับพี่น้องนี่คือไก่ลูกไก่พันธุ์ไข่นะครับที่ผมอัปเดต นะครับนี่คือใหม่ล่าสุดนะครับตั้งแต่เราผสมนะครับที่เฮ็ดคลิปออกไปนะครับ อ่า นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสลามจะจับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่คือผลผลิตที่ได้นะครับพี่น้อง เป็นลูกไก่ไข่นะครับอายุ กะเดือนโตโตเร็วแห้งนะครับ แล้วก็วิธีการเลี้ยงนะครับพี่น้อง ผมจะเลี้ยงแบบเป็นหม่องเปิดนะครับให้เขา เลี้ยงเหมือนไก่บ้านเฮานะครับเพื่อให้เขาแข็งแรงแล้วก็สร้างภูมิต้านทานให้เขานะครับ แล้วผลปรากฏว่านะครับเขาก็แข็งแรงดีนะครับ บ่ป่วยบ่บ่อันนี้นะครับมีวัคซีนก็ยังบ่ทันได้ให้นะครับ ก็บ่มีปัญหาเรื่องเป็นหวัดแล้วก็เหงาอีหยังเลยนะครับพี่น้องช่วงนี้ก็อากาศหนาวนะครับ ลูกไก่แข็งแรงดีแฮงครับนี่ ขนเขากำลังออกมานะครับเป็นสีเหมือนพ่อกับแม่เขาเลยครับพี่น้องอ่า อยู่นี่เขาก็จะมีเพศผู้นำนะครับสามารถเอาไปขยายพันธุ์เองได้เลยนะครับ ใหญ่ใหญ่เร็วแห้งครับพี่น้องสำหรับนี่ครับโตสีว่ามันออกเป็นสีขาวนะครับพี่น้อง พอเขาใหญ่ขึ้นนะครับเขาก็จะเริ่มนะครับเป็นสีเหมือนแม่นะครับเหมือนพ่อเขา นะครับ ขนเริ่มจะออกมานะครับก็จะเป็นสี สีส้มๆนะครับพี่น้องเบิ่งดิครับสอยคอเขามองนี่ แข็งแรงดีแห้งครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวบ่าวสลามที่จับให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ แล้วก็จะมีพวกรุ่นที่ ออกใหม่นำนะครับพี่น้อง นี่ครับเพศผู้ที่ผมว่านะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีเพศผู้นะครับเป็นรุ่นต่อไปนะครับ สังเกตได้ว่าหงอนเขานะครับจะเริ่มออกมาได้เห็นได้ชัดเจนแล้วนะครับ แล้วก็กระต่างนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นเพศผู้นะครับพี่น้อง นี่เมื่อก่อนเขาก็เป็นสีจังสีแหละครับสีขาวแบบนี้นะครับแยกเพศได้ภายในมือเดียวคือกันนะครับแล้วก็จะเป็นสีขาวเลยนะครับก็มีคือกันนะครับ พออายุเขานะครับเริ่มใหญ่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเขาก็จะให้เป็นขนสีส้มจังสีแล้วครับ เห็นไหมครับเมื่อก่อนเขาก็เป็นโตจังสีได้ครับสีขาวเหมือนกับตัวนี้แหละครับนี่ ตัวหน่อยนี่ขนนะครับเป็นสีขาวนะครับตอนออกมา พออายุหลายๆนะครับขึ้นมาประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ที่เป็นขนแท้ของเขาเขาจะเริ่มเป็นสีแบบนี้ครับพี่น้อง อ่า เบิ่งดิครับ มันจะเป็นหลายรุ่นเพราะว่าผมมีไก่แค่สาม สามตัวนะครับตัวเมียนะครับตัวผู้ตัวเดียวนะครับเอามาทดลองเลี้ยงนะครับแข็งแรงดีแห้งครับพี่น้องอยู่นี่เขาก็จะให้กิน เป็น นี่ครับ อาหารแบบพื้นบ้านเฮานะครับข้าวปลาย นะครับ ปลายข้าวผสมหัวอาหารไก่หน่อยนะครับ การเขากินตอนกลางคืนเขาก็จะกกไฟให้เขานะครับ อยู่นี่ก็จะมีไก่ป่าเขามาเลี้ยงนำนะครับพี่น้อง อ่าให้กิน นี่ครับเลี้ยงแบบนี้นะครับ เฮาเฮาให้เขายืนกรงเพราะว่า อยู่ข้างล่างเฮาก็จะมีเป็น อ่าเลี้ยงไส้เดือนนะครับอยู่ข้างล่างนะครับข้างบนก็จะเป็นไก่นะครับเวลาเขาเขาทายเขาขี่ลงนะครับไส้เดือนก็ได้กินน้ำนะครับพี่น้องบ่มีอิหยังถิ่มเลยนะครับพี่น้อง อ่า สวยงามแฮงครับพี่น้องครับ นี่ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกเลยครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสลามจะมีรุ่นกำลังออกใหม่ก็มีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง เป็นการทดลองลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆดอกครับพี่น้องแล้วก็เป็นเอามาแชร์ให้พี่น้อง อ่าได้ได้ ได้รู้กันนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะมีความคิดว่าเออถ้าเฮาไปมันสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งรุ่นกำลังออกใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ อ่านี่ครับพี่น้องนี่คือตู้ฟักไข่ของเฮานะครับพี่น้องครับ นี่ นี่คือลูกไก่เด้อครับพี่น้องเด้อ ที่ ที่เฮานำมาฟักนะครับเบิ่งเด้อครับโอ้กำลังออกมาใหม่นะครับเป็นลูกไก่ไข่เด้อครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งเด้อครับพวกนี้จะเป็นตัวเมียเด้อครับพี่น้อง โอ้ตาหักแห้งนะครับนี่ ให้สีให้สีเหมือนแม่ตั้งแต่เกิดเลยครับพี่น้อง นี่คือผม ทดลองนะครับ มันก็ฟักออกมาเป็นโตนะครับแต่ว่ามีเชื้อมีตัวผู้นะครับ เป็นไก่ไข่ โรดไอแลนด์นะครับหรือสามสายเลือดนะครับก็แล้วแต่สิเรียกเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าต้นสายมันมาจั่งใดนะครับ พี่น้องเฮาก็แค่จับไก่ไข่นะครับตัวผู้ตัวเมียมาใส่กัน แล้วก็มาทดลองแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็เหลืออีกอยู่บ่กี่ฟองนะครับ พอดีว่าพ่อแม่เขาก็ ได้ถูกนำไป สมอยู่ที่หม่องอื่นนะครับ อยู่นำผมก็จะมีอยู่ประมาณส่ำนี้นะครับ ข้างล่างก็จะ ก็จะเอ่อจะเป็นไข่ไก่ป่านะครับนี่นี่ก็คือไข่ไก่ป่านะครับ ที่เราเก็บได้ ต่อสัปดาห์หนึ่งนะครับ พี่น้องสัปดาห์หนึ่งเราก็จะเอามาเข้าตู้นะครับ ข้างล่างจะเป็นไข่เป็ดครับพี่น้อง เป็นไข่เป็ดนะครับบ่ว่าสิเป็น เป็ด อ่า เป็นเป็ดเอ่ออีเหลียงเป็ดกานะครับ พี่น้องก็จะเอามาฟักไว้นี่นะครับ อยู่นี่จะจะใส่เป็นระบบ เอามา เข้าตู้ฟักอย่างเดียวเลยครับพี่น้องเพราะว่าเราเร่งผลิตนะครับ เพื่อ เป็นการทดลองแล้วก็แบ่งปันให้พี่น้องนะครับ ถ้าประสบความสำเร็จก็แบ่งปันให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงไปหยังนะครับ พอตัวนี้นะครับ เขาออกได้สอง สองวันนะครับเราก็จะนำมาใส่นี่ครับ เป็นตู้เลี้ยงนะครับพี่น้อง เป็นตู้อนุบาลนะครับ ตัวนี้จะมีอุณหภูมิจับให้พร้อมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ อากาศหนาวนะครับ อากาศเย็นก็จะเฮ็ดให้ลูกไก่เหงาซึมนะครับเราก็จะมีตู้นะครับนี่อยู่นี่จะมีหลอดไฟหลอดหนึ่งแล้วก็ปิดไว้ทั้งเบิด มีหม่องถ่ายเทอากาศนะครับ ก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้านล่างนะครับ พี่น้อง อ่าอากาศจะหมุนอยู่นี่นี่นะครับ เฮ็ดให้ไก่นะครับบ่เหงาบ่ซึมนะครับนี่ ได้ผลดีนะครับ พี่น้องมีเท่าใดก็รอดเบิดนะครับเด้อ อ่าขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ที่เขาออกจากไข่มานะครับ พี่น้อง ถือว่า นะครับ เป็นงานทดลองนะครับที่ ที่ น่าลุ้นแฮงนะครับ พี่น้องแล้วก็เป็นความหวังสำหรับหลายๆคนที่ เอ่อคิดว่านะครับอยากมีการเพาะไก่เป็นของเจ้าของและเราสามารถเพาะไก่เราเองแล้วก็หมุนเวียนอยู่ใน อ่าสวนเราเองหรือบ่ในฟาร์มเราเองนะครับเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามก็มาแชร์มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่า อ่าเฮานะครับสามารถเพาะออกมาเป็นโตแล้วก็รอ รอเบิ่งอีกทีนึงว่านะครับพี่น้อง เขาจะไข่ดกคือจั่งพ่อแม่เขาบ่เนาะครับพี่น้องเนาะอ่า นี่แหละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสลามขอจบไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับพี่น้องเด้อ อ่าพ้อกันคลิปหน้านะครับแล้วก็รอติดตามการอัปเดตนะครับสำหรับไก่ไข่ นะครับพี่น้องในคลิป อี พี ต่อไปนะครับเด้อ